กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
แล้วก็ไปพิมพ์เลขทะเบียนรถ
พี่ทีลมเข้าพี่
ลงในห้องกุญแจแก๊งด้วยนะไอ้ Battle Pass อะ
มาหน้าบูดเหมือนกันเฮ้ยกลิ่นอะไรวะ
พื้นที่นี้มีกลิ่น
กูจะไม่แซวอยู่แล้ว
ว่ากันทำไมครับ
แนะนำคนใหม่เลยนะเรื่องขาดลามาสายอะไร ตามบ้านทั้งหลาย แนะนำคนในบ้านด้วย
แล้วก็ สำหรับคนที่มาใหม่ อัปเดตอาวุธในห้อง อัปเดตอาวุธด้วยนะครับ แล้วก็ อัปเดตเบอร์ในห้อง เบอร์โทร ไอ ซี ด้วยครับ ขอบคุณครับ
โอ ซี ด้วยเพื่อกูตาม
ฮัลโหลครับ
เบอร์ด้วย
เบอร์ติดต่อไม่ได้
หายเด้อ
แล้วแล้วก็ทุกทุกครั้งในการมา AirDrop สำหรับคนใหม่นะ ต้องมาก่อนสองนาทีนะเว้ย เดี๋ยวหลังจากนี้จะปรับ แบบว่า มันจะเป็นสายอะสายลูกก็สองหมื่นนะ AirDrop แล้วก็ขาด ขาดหนึ่งแสนนะ ขาดแบบไม่บอกลามาสายเลยอะ แล้วก็ถ้าจะลาในแต่ละวันต้องลาก่อนหกโมงทุกกรณี ในห้องนิตยสารห้องลาหรือสาย แต่เหลื่อมรับนิดหน่อยกูให้ให้แบบหยวนหยวนได้หกโมงกว่าๆนิดหน่อยไม่ใช่หกโมงครึ่งอะไรเงี้ย ได้
ลุงบอกเรื่องลาซ้อมด้วย
อ่า ลาซ้อมเราปรับเท่าไหร่นะตอนนี้
สองแสน
สองแสน
อ่า ลาซ้อมนะครับ ทุกกรณีป่วย นอนโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้สองแสนแล้วเหรอ
ใช่สองแสนแต่ว่า เดี๋ยวจะไปคุยกับบอสกันเลี้ยว นิดนึง มันมีเคสหนึ่งที่ที่ ที่กูว่าอ่ะกูเข้าใจได้ ถ้ายังอยากอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวว่ากันอีกที เนอะเข้าใจกูกูเข้าใจนะคนที่มีเหตุจำเป็นแต่กูก็เข้าใจว่าใครเอาช่องโหว่ตรงนี้มาใช้ก็อาจจะโดนนะครับ แต่ว่านั่นแหละก็พูดไว้ก่อนโดนสองแสนนะครับถ้าขาดซ้อม
เพราะว่าเวลาซ้อมถ้ามันไม่ครบทีมมันก็จะไม่ไม่ไม่
ไม่พัฒนา
ไปในทางเดียวกัน
กูว่าเออโต้เลี้ยวกูว่าหลังจากนี้เราซ้อมไม่ต้องซ้อมไม่นี่ละมั้งไฟตรงอ่ะ
อืมให้ซ้อมเป็นไรลุง
อุ้ม
ไปอ้อมไปอ้อม
อุ้มแบบตอรี่หมอเหรอ
อืม
ไม่คือได้จะทำแบบนั้นตั้งนานแล้วแต่คนมันไม่ครบไงลุงเข้าใจไหม
เพราะว่ากูว่าไม่น่าเกินสองเดือนหรอก ก็ไอ้นี่แล้วไฟตรง
พี่โตพูดอยู่ที่ว่าเล่นอุ้มอ่ะเล่น
อุ้มแบบ
story mode อ่ะ
แบบลงรถแล้ว fight อ่ะเออเพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายเพราะว่าสุดท้ายสุดท้ายมันต้องลงรถไฟอยู่ดีอ่ะมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีปูมีปืนมาอีก
ไม่ไม่เดี๋ยวกูขับรถไฟเลย
แปลก
อ๋อนี่ตัวเช็ค เอฟ พี เอส นี่
พร้อมเลยฮะองค์นี้เขาพร้อมไหม
เวลาลาลาในห้องนิตยสารนะ
มีใครงงอะไรบ้างไอ ไอเรามีทำเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเนี่ยไอพวกการลาอะไรเนี่ยเออเอาไปลงอีกรอบให้น้องๆดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนอันนี้ไปเลยไม่ทำ
มา แอร์ดรอปเราซ้ายเลย
อีกนัดมัน แปด เอ็ม เลยเหรอพี่
มันดีอยู่
มามา
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันปรับเดี๋ยวมันปรับนะหลังรีมันปรับนะ
ปรับโหดหรือปรับกลางนี่
กลาง
ดีๆนะเวลาสนับเพื่อนเข้าไปจับมึงก็ใจเย็นๆนะ
มามามา
ดูเวลานะดูเวลาก่อนนะดูเวลาก่อนนะดูเวลาสอง
โฟ กัส เนอะหนึ่ง
เอาเลยชุบบ้านเขานะชุบบ้านเขานะ
ตาย
เฮ้ยเพื่อนตายไอ้เทคตาย
ตายตายเขาตายเยอะเขาตายเยอะเขาตายเยอะ
หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายสองตายสองตายสอง
กีเราเพื่อนขึ้นหน่อยเพื่อนขึ้นหน่อยกีเราเพื่อนขึ้นหน่อย
เฮ้ยกูตีเขาไม่ตายเลยเหรอวะ
ลุงตายนานแล้วน่ะ
ปกติเฮียฟรีเลย
เปลี่ยนมีดแล้วนะเปลี่ยนมีดละ ต้องลังชุบ
ตัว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 
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยช่วยสวยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะก็กลับเล่นตรงท่อดิกลับเล่นตรงท่อดิกลับเล่นตรงท่อดิ กลับเล่นตรงท่อดิกลับเล่นตรงท่อดิกลับเล่นตรงท่อตอนถึงกูกลับเล่นตรงท่อ
โดนชุบเพื่อนหน่อยตรงท่อ
ตายเยอะตายเยอะเขาตายเยอะพี่เขาตายเยอะดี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  ตายอีกตายอีกตายอีก
ชุบลุงโฟงดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะฟังเสียงกู ชุบเพื่อนตรงท่อชุบเพื่อนตรงท่อเอาเพื่อนกลับมาดิข้างหลังเอาเพื่อนกลับมาดิ
ฮัลโหลฮัลโหลชุบเพื่อนโจร
เอเนจี เอเนจี
เพื่อนกลับมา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 
มีเอ็นจี
เพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมาชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดี
ตาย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  ตายตายนี้พี่ตายนี้ตายอีกตายอีกตายอีก
เออชุบชุบเพื่อนตายมันตายมันตายบนท่อมันตายบนท่อ
พี่ฮัลโหลฮัลโหล
เพื่อนตายบนท่อคนนึง
กันนานๆหน่อย
กลับมาเล่นตรงท่อดิกลับมาเล่นท่อบอกเพื่อนดิเชียสวยบอกเพื่อนกลับเล่นตรงท่อดิบอกเพื่อนดิ
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันโจเล่นด้วยกันโจเล่นด้วยกันโจโจเล่น
โจเป็นมีดหน่อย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 
เล่นท่อกลับเล่น
ตายตายตาย
เฮ้ยเพื่อนตาย
ตาย
โจเล่นด้วยกัน
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
เล่นกันเพื่อนดีโจหยิบเพื่อนหน่อยจะปล่อยเพื่อนนานดิ
ลงกันหน่อยโจน
เฮ้ยเพื่อนตายตรงท่อเยอะมากเฮ้ยเคสเฮ้ย
โจน เพื่อนด้วย
โจนโจนโจนชุบเพื่อนโจน
เฮ้ยชุบเพื่อนเอกชุบเพื่อนเอกชุบเพื่อนเอก
ชุบเพื่อน
โจนชุบอีกโจนโจนชุบอีกเยอะโจน
มารอเล่นข้างนอกกับเพื่อนอ่ะ
พี่เป้ตายข้างล่าง
เอาเพื่อนดิโจนเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิ
ชุบมึงมาปิดไปชุบพ่อดิมันจะปิดชุบพ่อดิออกเลิกเลิกเลิกชุบพ่อนะเลิกชุบพ่อนะเลิกชุบพ่อนะปิดชุบพ่อดิปิดชุบพ่อกูหน่อย ปิดชุบพ่อหน่อยปิดชุบพ่อหน่อย ชุบพ่อหน่อยปิดชุบพ่อหน่อยตายชุบพ่อหน่อย
มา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 
เยี่ยมมันว่ะลุงมันว่ะ
เออเนี่ยนุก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 น้องไปนุกนุก สวย
ตาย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 สองตายสอง
ตายสองตายสอง
อย่าชุบท่อนะมึงอย่าชุบท่อนะ
ออกมาออกมา
เพื่อนหน่อยเพื่อนนอนอ่ะ
เอาเพื่อนขึ้นหน่อยเอาเพื่อนขึ้นหน่อยชุบเพื่อนเองชุบเพื่อนเองไอ้ที่ตาย
ตาย
ตาย
โจนโจนโจนชุบเพื่อนโจนโจนชุบเพื่อนโจนโจนชุบเพื่อนโจนชุบเพื่อน
ตายตายข้างบนตาย
ชุบชุบชุบลุงหน่อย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 ลุงตายอยู่ลุงตายอยู่
เพื่อนมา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 
ตายชุบตาย
มัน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 
อย่าชุบท่อไฟเขนฟังกูดิอย่าชุบท่อเฮ้ยฟังหน่อยอย่าชุบท่อออกมาอย่าชุบท่อ ออกมาอย่าชุบท่อ
ยืนให้ยืนให้
เออเออมามามาโฟกัสแล้วโฟกัสแล้วโฟกัสเอาออกมานะอย่าชุบท่อนะอย่าชุบท่อนะ อย่าชุบท่อนะอย่าชุบท่อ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 
ตายไม่ตายไม่
ฟังนะฟังนะอย่าชุบท่อนะแล้วให้เพื่อนปีนข้างบนเลย เพื่อนเพื่อนตายตรงท่อนะเพื่อนตายตรงท่อนะเพื่อนตายตรงท่อนะ เพื่อนตายตรงท่อนะ
จนถือมีดเยอะๆจนถือมีดเยอะๆไหวแล้วจน
ตายเยอะตายเยอะพี่ตายเยอะ
เปลี่ยนมีดพี่เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดตายตายตาย
เฮ้ยยมตายยมตาย
มามา มามาเดี๋ยวกูพีคให้ดู เดี๋ยวกูพีคให้ดูมันมัน มันมัน
เอาเพื่อนหน่อยพี่เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยโจนเอาเพื่อนหน่อย
เพื่อนดิโจนเพื่อนดิ
พี่ลีพี่ลีผม
เขาไปชุบเขาไปชุบด้านหลังเขาไปชุบด้านหลังข้างหลัง
ไอ้เหี้ยไม่ได้แทงกูแท้ๆแต่กูตาย
เฮ้ยมาปิดเลยดิเพื่อนออกมาปิดเลยออกมาปิดเลย
เปลี่ยนมีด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 
มีดออกมาปิดดิเปลี่ยนมีดออกมาปิดหน่อย
มามามัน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 
เอ้ยชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เตะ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 เล่นเล่นเล่นกันก่อนเล่นกันก่อนใจเย็น
โซนโซนโซน
มึงมีสติกันหน่อย
แค่ โซนแค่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 โซนนอนแล้วเดินแล้วเดินโซนแล้วเดินเออตายแล้วเดิน เดินเลยเดินเลยเดินเลย
พี่เกียวตายพี่เกียวตายพี่เกียวตาย
กูชุบให้กูชุบให้กูชุบให้ดิมึงดึงเพื่อนมาดิมึงดึงเพื่อนดึงเพื่อนมาให้หมดดิ
เอ้ยกูตายนะกูตายนะ
ผมตายผมตาย
มัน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 
ปิดไปปิดเลย
มาเลยมาเลยออกมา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 
ไอ้น้ององ
นี่แหละ timing นี้แล้ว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 
เซ็ตก่อนเซ็ตก่อน
timing นี้
มึงบอกบอกเพื่อนขวามาดิบอกเพื่อนขวากลับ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 มาดิปล่อยดิ
เออเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลบกู
โทษพี่โทษโทษเล่นเลยเล่นเลย
จับจับตัวนี้ดิจับตัวนี้จับตัวนี้
จับจับน้ององดิจับน้ององดิมึงจับน้ององดิ
เออจับอยู่จับอยู่เออ
พี่เราตายตรงนู้นไปดึงเพื่อนดิตรงนู้นเพื่อนตายเยอะ
หลบหลบ
ตายตรงนี้ตรงนี้ตรงกล่องตรงกล่องคนนึง
ไหนไหน
หน่อยชุบดิเนี่ยชุบดิ
กูให้กูให้
เฮ้ยไปหยิบเพื่อนมาไปหยิบเพื่อนมาโซนเลยโซนเลยโซนเลยโทษโทษเกี่ยวโซนไปเลยโซนไปเลย ได้แล้วโซนเลยโซนเลยแล้วมันก็เดินกินเลยมันก็เดินกินโซนเลย หลังจากนี้มึงเดินกินโซนเลยมึงไว้ใจเพื่อนเลย เออไว้ใจเพื่อนเลย
พี่เปลี่ยนมีดหน่อย
มีเยอะมีเยอะดิพี่มีเยอะดิมีเยอะมีเยอะดิพี่มีเยอะมีเยอะหน่อยมีเยอะหน่อย
เล่นหน้าท่อนะเล่นหน้าท่อนะเล่นหน้าท่อฟังเสียงกูนะเล่นหน้าท่อนะ
โอ้โหตายวงว่ะไอ้เหี้ย
พี่มังดีน้อง
สวย
บันตายบันตาย
ดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมา
สวยไอโต้ลองโดนทีบสวยสวย
เล่นหน้าท่อนะมึงชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนหน้าท่อดิเอาเพื่อนมาชุบหน้าท่อดิ
กันก่อนนะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เพื่อนเพื่อนกระจายไปท่อนู้นเยอะแล้วไปดึงเพื่อนมาหน่อยดึงเพื่อนแล้วเรียกเพื่อนกลับมาหน่อย
ตาย
ครบหน่อยครบหน่อยใครเนี่ย
ตายสัตว์มาดิ
เต็มเลยกูกำลังจะตาย
โอ้กูตายวงไอ้เหี้ย
อันนี้
ชุบแล้วชุบแล้ว
ไม่ไม่มีใคร
มา
เผาหมดหรอเอาเพื่อนมาชุบดิเอาเพื่อนมาชุบดิเอาเพื่อนมาชุบดิฟังเสียงกูเอาเพื่อนมาชุบดิสวยน้องเอาเพื่อนมาชุบดิ
เขาชุบฟรีอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้
กูก่อหมด
ตายแทงกู
ใจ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 
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนชุบลูโฟดิชุบลูโฟดิชุบลูโฟดิตายชุบลูโฟดิ
เปิดแล้วเปิดแล้วกูตายแล้วบูทไหม
โอ้โคตรฟรีเลย
เราเหรอโจนอย่าบูทไหมนะโจนอ่ะ
กูจะตายพี่ตั้ม
ชุบเพื่อนหน่อยโจรชุบเพื่อนหน่อยโจร
มายีเพื่อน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 
โอ้เพชรหมดแล้วนะ
เออโซนโซนโซนมาได้แล้วโซนไปโซนไปแล้วทับเลยโซนแล้วทับไปเลย
ตาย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 
รอรอรอมันก่อนปะรอ
เฮ้ยตาย
โซนไปเลยโอ้โหเลือดหมดไอ้เหี้ย
ตายตายสอง
ตาย
สวยสวยสวยค่อยๆเลื้อยเลื้อย
ตายเยอะตายเยอะมากเพื่อนตายเยอะมากตายเยอะมาก
ตามมาดิเป็นชุดดี
ไปเอาเพื่อนมาไปเอาเพื่อนมา
สวยดูเพื่อนด้วย
สวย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 
ดีดูเพื่อนดีเพื่อนตายเยอะเหรอ
สวยนี่แหละคือแล้ว
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนโตนเอาเพื่อน
หนูพี่ทอยมีเพชรแบ่งไหมพี่ทอย
ไม่มีแล้วเนาะ
พี่เหลือหกอันอ่ะพี่เหลือหกอัน
พี่ตายตัวชุบตายตัวชุบตาย
สวยน้องไปเลย
ตายอีก
สวยน้อง
ตายต่อพี่
นะมึงเอาเพนที่กะทิได้
นะมีดได้นะ
สวยสวยสวยยัดไปยัดไปยัดไปไล่ปิดเลยเพื่อนไล่ปิดเลยเพื่อนยัดมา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 ยัดให้หมดยัดให้หมดยัดให้หมดตาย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 
ตายตาย
ตาย
เฮ้ยนอกวงนอกวง
อยากลั่นมั้งอ่ะ
นอกวงเพื่อนตายนอกวง
ไปไปไปดิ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 เออเล่นเลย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 ก็เล่นเลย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 เออมึงปิดเลยมึงปิดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลยน้อง
ยัดมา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 พี่ยัดมายัดมายัดมาเจ็บมากเจ็บมาก
เออตายตายอีกตายอีก
เดี๋ยวกูชุบให้เล่นไปเลย
เออไม่เป็นไร
เอ้ยเพื่อนเดียว
เออกูเปลี่ยนอยู่กูเปลี่ยนอยู่กูเปลี่ยนอยู่ตายตายอีกตายอีก
เป็นมีดหน่อยเป็นมีดหน่อยเป็นมีดหน่อยเพื่อน
ตาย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 
เออได้ได้เล่นได้น้องเล่นได้ชิวชิว
ปล่อยกูกลางกล่องนะปล่อยกูกลางกล่องนะ
ไปเลยยัดไปเลยยัดไปเลย
ยัดมาเลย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 ตาย
สวยสวยสวย
สวยครับพี่
พอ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 
เขาวอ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 
ไม้คนออก
ของเขา
ขอบคุณครับครับ
ลั่นลั่นลุงชุบเพื่อน
ทำเสียงดังอีสัตว์
พี่ผมขอไปเติมน้ำมะนาวแป๊บนึงได้ไหมเฮียกูเสียงดังมากกูพร้อมเว้ย
ชิวๆน้องชิว
พี่น้องมันจัดเลยเฮีย
ที่ของ
ๆเอออันนี้หลังรีไหมทีหรือว่า
หลังรีได้ค่ะหลังรีได้
โอเค
ใครจะมาก่อนรีก็มาได้กะทิ
ไม่มีใครเขาสั่งสอน
ชื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เย็นพี่เดี๋ยวเมาให้
กูชุบเพื่อน
เราก็เสียงดังนั่นแหละ
ไม่มันเสียงดังก่อนมึงดูมันพูดดิ
มึงปล่อยมันไม่ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยเขาเลยเขาดังเราก็ดังไปเลยก็ตามนั้นแหละเออนุกนุกคิดนุกนุกไปเลยมันจะทำเฮียอะไรปล่อยเขาครับเราไม่เกี่ยวเราก็ใส่เลยมึงเก่งกว่าเขาอยู่แล้วมึงจะไปกลัวอะไรอ่ะ
ข้องใจก็ให้มันมาเปิดวะ
เออข้องใจให้มันมาเปิดเลยเราไม่ต้องไปกลัวอย่าไปกลัวน้องไอ้เฮียฝีมือระดับนี้ อย่ากลัวอย่ากลัว
ลุงแต่มันเขี้ยวมันเขี้ยวอ่ะ
ก็ให้มันมาเปิดถ้าใครไม่พอใจก็มาเปิดเลย
มันจะมาเปิดยังไงลุงของมันยังมาหาซื้อกับผมอยู่แหละเกาะกับ
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละก็ก็ถึงบอกว่าไม่ต้องไปคิดเยอะอะไรกับพวกพวกแม่งอ่ะ
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ